ใครครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาแนะนำครับสิบแผนแรแล้วก็สอนหาแล้วก็รีวิวไปในตัวครับจะมีแผนไหนกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกเข้ามาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่นี่ฮะ ซี ดี บี เค ที นะฮะเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็เข้ามาที่ทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะอยู่ไหนนะอ่ะฮะเจอแล้วฮะหนึ่งแปด อ่าหนึ่งแปดเก้าแปดตรงนี้ทีมนี้เลยฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยเรามา กด default กันครับแผนเนี่ยจะปรับหน้าตาครับเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับแผนนี้ก็กองหน้าสองคนครับแล้วก็กองกลางยืนแบบโคตรจะแน่นครับเน้นการครองเกมครับแล้วก็ส่วนกลับด้วยบอลยาวๆแผนนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยแหละฮะเปิดมงก็น่าจะทำได้ค่อนข้างดีด้วยเช่นกันนะฮะ ต่อมาฮะแผนที่สองครับ มาที่ยุโรปนะฮะมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาเลือกที่ลีกนี้ฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวพามาดูช้าๆชัดๆครับอยู่ไหนนะอันนี้ฮะ เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาเลือกทีมนี้เลยฮะผมรู้สึกว่าน่าจะอยู่ทีมบนสุดเลยนะนี่ฮะทีมนี้ทีมนี้หนึ่งแปดเก้าสามตรงนี้ฮะนี่ฮะพอเลือกมาแล้วครับเรามาปรับหน้าตากันครับ นี่ฮะพอเราปรับ default ครับแผนจะเป็นหน้าตา สี่ สอง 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 ครับนี่ฮะก็เป็นหน้าคู่ครับแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ สองคนแล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ สองคนฮะแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับตำแหน่งอะไรครับเน้นการใช้บอลยาวครับแล้วก็ของเกมเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยเช่นกันครับ ต่อมาฮะแผนที่สามครับมาที่ยุโรปนะฮะ นี่ฮะมาที่ยุโรปแล้วก็มาที่นี่ฮะ ลีกาโปรตุเกสน่าจะอยู่ข้างล่างครับนี่ฮะตรงนี้เลยนี่ฮะเข้ามาเลือกตรงนี้แล้วก็มาที่ทีมนี้ฮะ นี่ฮะ เอฟ ซี ตรงนี้ครับอยู่อยู่ไหนนะเดี๋ยวหาให้ดูครับนี่ฮะนี่สีน้ำเงินตรงนี้ครับ นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยเรามากด default กันครับพอเอามากด default ครับนี่แผนนี้ก็จะเป็นหน้าตานี่ครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับตรงกลางเป็น ซี เอ็ม เอฟ สองคนเนี่ยสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะฮะเน้นไปที่การใช้บอลยาวครับแล้วก็ส่วนกลับด้วยบอลยาวแผนนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยแหละฮะนี่ฮะลองจัดนักเตะกันดูนะฮะก็เป็นแผนที่ค่อนข้างน่าเล่นอีกหนึ่งแผนเลยแหละฮะ ต่อมาฮะแผนที่สี่ครับมาที่เซาท์อเมริกานะฮะเนี่ยเข้ามาเลือกที่เซาท์ก่อนนะฮะแล้วก็มาที่นี่ฮะลีกนี้ฮะอาร์เจนตินาลีกตรงนี้ครับแล้วก็เข้ามาเลือกที่ทีมนี้ฮะเดี๋ยวกดให้ดูฮะ ไหนนะทีมไหนนะ นี่ฮะเจอแล้ว นี่ฮะ โบรกาจูเนียตรงนี้ฮะพอเลือกมาแล้วครับพอเอามากด default ครับแผนนี้เนี่ยจะปรับหน้าตาเป็นนี่ฮะ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะฮะเน้นการครองเกมแล้วก็ส่วนกลับด้วยบอลยาวตรงกลางโคตรจะแน่นครับไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะสำหรับแผนนี้ถือว่าเล่นแบบนี้ก็ทำได้ค่อนข้างโอเคแล้วแหละฮะลองจัดกันดูได้นะครับ ต่อมาฮะแผนที่ห้าครับมาที่นี่เลยฮะมาที่เอเชียกันบ้างครับ มาที่ไฮลักรีโวไทยลีกตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยเราก็มากด default กันครับปรับหน้าตาเนี่ยออกมาเนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สาม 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 หนึ่ง ครับตรงกลางโคตรจะแน่นครับแล้วก็มี แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะฮะเน้นไปที่การครองเกมแล้วก็ออกบอลด้านข้างถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับเปิดมงก็สุดยอดไปเลยครับสำหรับแผนนี้ ลองไปเล่นกันดูได้ครับเน้นไปที่การครองเกมต่อบอลสั้นก็ทำได้ดีด้วยฮะ ต่อมาฮะแผนที่หกครับเข้ามาที่เซาท์อเมริกานะฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้เลยฮะมาที่ซีเรีย บี ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้ครับ นี่ฮะนี่ฮะเจอแล้วเรื่องๆตรงนี้ครับพอเลือกมาแล้วเนี่ยเรามาปรับแผนกันครับพอมากด default เนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา สาม สี่ สาม นะฮะมี เอส เอส สองคนครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าตำแหน่งอื่นๆเนี่ยไม่แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยนะฮะปรับเป็น จาก ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็น ดี เอ็ม เอฟ สักคนก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับเน้นไปที่การสวนกลับด้วยบอลยาวแล้วก็ของเกมก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ ต่อมาฮะแผนที่เจ็ดครับมาที่นี่เลยฮะมาที่เอเชียครับมาที่ อ่า เจ ทู ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะรูปม้าข้างล่างสุดครับนี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอเรามากด default ครับแผนเนี่ยจะปรับเป็นหน้าตานี่ครับสาม หนึ่ง สาม สามครับแผนนี้ตรง แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ตรงนี้สามารถปรับเป็น เอส เอส ได้นะครับใครชอบเล่น เอส เอส ก็ลองปรับเป็น เอส เอส ดูนะฮะเน้นการออกบอลด้านข้างครับแล้วก็ของเกมทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะเปิดมงก็สุดยอดไปเลยครับสำหรับแผนนี้เนาะลองไปเล่นกันดูครับ ต่อมาฮะแผนที่แปดครับมาที่ยุโรปนะฮะ มาที่ยุโรปแล้วก็มาที่นี่ฮะลิก้าโปรตุเกสตรงนี้ครับเริ่มไปล่างสุดเลยครับ นี่ฮะล่างสุด นี่ฮะกดตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ เอฟ ซี Porto นะฮะ นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยเรามากด default กันครับ นี่ฮะกด default ปรับเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ฮะ สี่ สี่ สอง ครับสำหรับ Porto นะฮะ แผนนี้ก็แทบไม่ต้องปรับอะไรเลยฮะค่อนข้างโอเคอยู่แล้วแล้วก็เน้นไปที่การครองเกมแล้วก็ออกบอลด้านข้างครับทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะแทบไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเติมครับ อ่าฮะใครที่ชอบเล่นแผนมาตรฐานแบบนี้ครับ สี่ สี่ สอง ก็จัดไปได้เลยครับต่อมาฮะแผนที่เก้าครับมาที่แอฟริกากันบ้างครับ นี่ฮะแล้วก็มาเลือกที่ประเทศครับมาที่ประเทศนี้เลยฮะ นี่ฮะประเทศนี้ฮะ พอเลือกมาแล้วเนี่ยเรามากด default กันครับแผนจะปรับเป็นหน้าตานี่ครับ สี่ สาม สาม ครับแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนตรงกลาง ซี เอ็ม เอฟ หนึ่งคนเนี่ยเป็น เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันจะปรับเป็นหน้าตา สี่ สอง สาม เอ่อ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะฮะก็ลองปรับกันดูได้แต่ส่วนตัวคิดว่าแบบนี้ก็เก๋ดีครับลองจัดกันดูครับเน้นไปที่การครองเกมแล้วก็ออกบอลด้านข้างถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยฮะสำหรับแผนนี้เนาะ ต่อมาฮะเดี๋ยวเรามาปรับแผนแผนสุดท้ายครับมาที่นี่เลยฮะ มาที่อ่า North America นะฮะ นี่ฮะมาที่ North America ครับแล้วก็มาเลือกที่ ยู เอส แอล Championship ตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ อยู่ไหนนะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอเรามาปรับกด default แล้วเนี่ยแผนเนี่ยจะปรับเป็นหน้าตา สาม หนึ่ง สี่ สอง ครับส่วนตัวนี่ก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับแผนนี้เน้นการออกบอลด้านข้างครับใครที่ชอบเล่นออกบอลด้านข้างแล้วเปิดมงแผนนี้ถือว่าโคตรจะดีเลยฮะลองไปปรับกันดูได้และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ